เรามาพูดถึงฟุตบอลดีๆนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นที่จังหวัดภาคใต้
ครับ อืม ใช่ครับ
ห้าจังหวัดด้วยกันนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเตรียมที่จะจัดฟุตบอลรายการพิเศษ
อืมอืมอืม
นะครับ
คือผมย้อนความให้ฟังหน่อย
อ่า
รายการบอลภาคใต้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับบอลเยาวชนไปแล้วในช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ครับ
เอ็ม โออี
ครับ
ครับ ซึ่งนั้นเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการเขาไปลงมือเองเลยนะครับใช่แล้วก็จัด
อ่า เป็นเจ้าภาพ
ห้า จังหวัดก็คือยะลาปัตตานีนราธิวาสสตูลและสงขลานะฮะแล้วเอาคัดกันแล้วก็เอายะเป็นยะลาเนี่ยเป็นเจ้าภาพในแมตช์สุดท้าย
ครับ อ๋อ ครับ
รอบสุดท้ายนั่นเอง คราวนี้เขาจัดเป็นระบบของบอลระดับผู้ใหญ่บ้างละ
อ่า อ๋อคือเป็นฟุตบอลแบบว่าแต่ว่าไม่ไม่ใช่อาชีพ
ใช่ ใช่ไม่ใช่อาชีพ
ก็คือเชิญห้าจังหวัด
ใช่
ยะลาปัตตานีนราธิวาสสตูลแล้วก็สงขลาแข่งขันกัน
อืมใช่ก็ก็คือคราวนั้นเนี่ยต้นปีที่ผ่านมา เอ็ม โอ อี ครับเนี่ย
ครับ
มันได้กระแสตอบรับที่ดี
อ่า
สื่อทุกอย่างเล็งเห็นว่าโอ้โหฟุตบอลภาคใต้เนี่ย
ครับ
มันทำให้เกิดความสามัคคีกันได้แล้ว
นี่ไม่ใช่ลีกนะ
ใช่ครับสมาคมกีฬาฟุตบอลเลยเห็นพ้องด้วยแล้วก็เลยลองมาจัดดูกับห้าจังหวัดนี้เหมือนเดิม
ครับ อ่านะครับนอกจากจัดฟุตบอลแล้วเนี่ยก็จะมีการจัดอบรมผู้ฝึกสอนด้วยหลักสูตรขั้นพื้นฐานนะครับแล้วก็ผู้ตัดสิน
อืม ใช่ฮะ อืม
แล้วก็เพื่อพัฒนาวงการฟุตบอลไทย
ใช่ครับ
นะครับต่อไปครับก็เป็นรายการดีๆที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวรอบทสรุปจากสมาคมกีฬาฟุตบอลอีกครั้งหนึ่ง
อืม ใช่ฮะ
ว่าจะจัดช่วงไหนใช่ไหมอย่างไรนะครับติดตามกันได้ครับ
ใช่ครับ